ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้เดินทางมาถึงวันที่ 13 พฤศจิกายนนะเป็นวันอาทิตย์เนาะก็จะเป็นวันสุดท้ายของฟุตบอลลีกแล้วนะก่อนที่จะพักไปเตะฟุตบอลโลกในช่วงปลายสัปดาห์หน้านะก็เหลืออีก1อาทิตย์เท่านั้นเองนะสำหรับฟุตบอลโลกเอาผลบอลเมื่อคืนก่อน ผลบอลเมื่อคืนคู่ที่เลือกมาเป็นคู่ระหว่างนิวคาสเซิลเจอกับทางเชลซีนะเล่นกันที่บ้านของนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลต่ออยู่ปอนะผมให้เลือกต่อไปทางเจ้าบ้านนิวคาสเซิลก็เป็นทางฝั่งนิวคาสเซิลที่ยังฟอร์มแรงไม่แผ่วเลยนะชนะไป 1-0 นะประตูโทนประตูเดียวของโจวิลล็อกนะทางเชลซีก็แพ้พรีเมียร์ลีก3นัดติดนะส่วนทางนิวคาสเซิลนี่ก็ชนะพรีเมียร์ลีก3นัดติดตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับ3สูงเลยนะสำหรับทางนิวคาสเซิลส่วนทางเชลซีนี่หลุดไปอยู่ที่7ที่8แล้วเนาะอีกคู่นึงก็จะมีที่น่าสนใจก็จะมีพวกลิเวอร์พูลนะลิเวอร์พูลก็ชนะได้เมื่อคืนเนาะลิเวอร์พูลชนะเซาท์แฮมป์ตันไป 3-1 อีกคู่ที่เซอร์ไพรส์เลยก็คือระหว่างแมนซีเจอกับทางเบรนท์ฟอร์ดนะเบรนท์ฟอร์ดเล่นเป็นทีมเยือนนะแมนซีเล่นในบ้านนะคู่นี้ต่อตั้ง2ลูก ควบ2ลูกครึ่งเนาะทางเบรนท์ฟอร์ดก็บุกไปชนะแมนซีเลยนะก็คือคาบ้านนะสำหรับแมนซีนะก็โดนไป2-1เบรนท์ฟอร์ดชนะนะและอีกคู่หนึ่งคู่ดึกก็เป็นทางฝั่งอาร์เซนอลเนาะชนะวูฟได้ตอนนี้อาร์เซนอลก็เป็นจ่าฝูงนำแมนซิตี้อยู่5แต้มนะก่อนที่จะหยุดในช่วงฟุตบอลโลกนะก็ถือว่านำค่อนข้างเยอะเลยสำหรับอาร์เซนอลก็ทำผลงานได้ดีนะแมนซีก็ช่วงหลังๆนี่แผ่วไปค่อนข้างเยอะเลยนะแพ้ในนัดล่าสุดนี่2-1นะแพ้เบรนท์ฟอร์ดแบบไม่น่าแพ้เนาะก็แพ้ไปสำหรับแมนซีส่วนที่เด็ดของ Soccer Sniper ก็เข้าเบรกมา4วันติดแล้วนะพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะมาวันนี้วันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะวันนี้เลือกคู่นี้มาเป็นคู่ระหว่างฟูแล่มเจอกับทางแมนยูไนเต็ดนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของฟูแล่มนะสนามคราเวนคอกเทจคู่นี้เตะกันเวลา 5 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรน่าสนใจกันบ้าง ฟูแล่มเจอกับแมนยูวันนี้เล่นกันที่บ้านของฟูแล่มนะสนามคาเวนค็อกเทจที่อยู่ในลอนดอนนะอุณหภูมิ 13 องศาแล้วก็ไม่มีเมฆไม่มีฝนนะก็ถือว่าอากาศดีเลยนะวันนี้ที่ลอนดอนมาดู Head to Head กันหน่อย Head to Head ของคู่นี้เป็นทางฝั่งแมนยูทำได้ดีกว่าชัดเจนเลยนะ6แมตช์หลังสุดนี้เป็นแมนยูชนะได้4แล้วก็เสมอกัน2ครั้งนะนัดล่าสุดที่เจอกันมาเล่นกันที่บ้านของแมนยูเนาะเสมอกันไป1-1แมนยูสถิติดีกว่านะ Head to Head ตอนนี้6แมตช์หลังสุดนี่ชนะไปถึง4เลยแล้วก็เสมอ2มาดูตารางคะแนนกันหน่อยตารางคะแนนตอนนี้แมนยูอยู่ที่5นะอยู่ในพื้นที่ยุโรปนะแต่เป็นพื้นที่ยูโรป้าเนาะตอนนี้แมนยูแข่งน้อยกว่าทางสเปอร์ถึง2นัดเลยแล้วก็ตามอยู่6แต้มนะสเปอร์ แข่งไป 15 นัดแล้วมี 29 คะแนน อยู่ที่ 4 ส่วนแมนยูนี่แข่งไป 13 นัด มี 23 คะแนนนะ ตอนนี้อยู่ที่ 5 นะลิเวอร์พูลนี่ก็ไล่กระชั้นมาติดๆแล้วนะ ตอนนี้ลิเวอร์พูลแข่งมากกว่าแมนยู 1 นัดนะ มี 22 คะแนนก็ลิเวอร์พูลก็เริ่มชนะต่อเนื่องต่อเนื่องมาเรื่อยแล้วนะ ตอนนี้แมนยูอยู่ที่ 5 ส่วนทางฟูแล่มนี่อยู่ที่ 9 นะ แข่ง 14 นัดมี 19 คะแนน ตอนนี้ก็อยู่ที่ 9 นะฟูแล่มก็เป็นหนึ่งในทีมที่ทำผลงานได้ดีเกินคาดในฤดูกาลนี้นะไอ้พวกที่ดีเกินคาดในฤดูกาลนี้ก็จะมีพวกฟูแล่มนะ พวกไบรตันแล้วก็พวกนิวคาสเซิลนะ อันนี้ที่ผลงานดีเกินคาด แต่ที่ผลงานแย่เกินคาดก็มีหลายทีมนะ อย่างเชลซีอย่างเงี้ย อย่างเลสเตอร์อย่างเงี้ย แล้วก็อย่างเวสต์แฮมอย่างเงี้ยไอ้นี่คือพวกผลงานไม่ค่อยดีนะ ที่คาดว่าจะดีในตอนต้นฤดูกาล แต่พอมาเปิดฤดูกาลจริงๆ แล้วไม่ดีนะ ก็พวกเวสต์แฮมนะ แล้วก็เลสเตอร์ แล้วก็ทางเชลซี แต่ฟูแล่มนี่ผลงานดีเกินคาดโดยเฉพาะในบ้านนะ ตอนนี้อยู่ที่ 9 นะทำผลงานได้ดีที่สุดในบรรดาน้องใหม่เลยนะสำหรับทางฟูแล่ม มาดูฟอร์ม 6 แมตช์ล่าสุดของทั้ง 2 ทีมกัน ฟอร์มล่าสุด 6 แมตช์ของทางฟูแล่มชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 นะนัดล่าสุดนี้เพิ่งไป แพ้แมนซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมมา 2 ประตูต่อ 1 ก่อนหน้านั้นมีเสมอเอเวอร์ตัน 0-0 ชนะลีด 3-2 ชนะฟูแล่ม 3-0 เสมอบอร์นมัธ 2-2 แล้วก็มีแพ้เวสต์แฮม 3-1 ก็ถือว่าผลงานไม่แย่เท่าไหร่นะสำหรับฟูแล่มชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ส่วนทางแมนยู 6 แมตช์หลังสุดนี่ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 นะนัดล่าสุดนี้เพิ่งชนะแอสตันวิลล่าในคาราบาวคัพมา 4 ประตูต่อ 2 แต่ก่อนหน้านั้นในบอลลีกก็แพ้แอสตันวิลล่ามา 3-1 นะ 2 นัดล่าสุดนี้แมนยูเจอกับแอสตันวิลล่าทั้ง 2 นัดเลยในบอลลีก 1 นัด แล้วก็ในบอลคาราบาว 1 นัดเนาะก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะเนาะ บ้านไก่บ้านมันนะเวลาเจอกับวิลล่าเนาะฟอร์มหลังสุดของแมนยูก็ถือว่าไม่แย่นะจะมีแพ้นัดเดียวก็คือแพ้ทางวิลล่า 3 ประตูต่อ 1 เท่านั้นเอง เดี๋ยวไปดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกัน ค่าเฉลี่ยประตูได้เสียทางฟูแล่ม 15 แมตช์ยิงได้ 23 เสีย 26 นะก็เสียมากกว่าได้เนาะส่วนทางแมนยู 20 แมตช์หลังสุดนี่ยิงได้ 32 เสียไป 24 ค่าเฉลี่ยประตูได้เสียนี่แมนยูก็ดูดีกว่าทั้ง 2 อย่างเนาะเดี๋ยวไปดูตัวผู้เล่นเจ็บตัวผู้เล่นแบนกัน มาเริ่มทางฝั่ง เจ้าบ้านฟูแล่มก่อน เจ้าบ้านฟูแล่มตัวเจ็บที่ลงสนามไม่ได้มี 3 ตัว แล้วก็มีตัวแบน 2 ตัวนะ มีเกบาโนโซโลมอน แล้วก็ศูนย์หน้าตัวหลักเลยนะ มิโตวิชลงสนามไม่ได้นะ เนื่องจากอาการบาดเจ็บทั้ง 3 ตัว ตัวที่โดนแบนก็มีเตเต้แล้วก็แฮร์ริสันรีดนะ โดนแบนลงสนามไม่ได้ ก็ถือว่าน่าจะมีปัญหาเยอะเลยแหละนะสำหรับทางฟูแล่ม ส่วนทางแมนยูก็ไม่น้อยหน้ากันนะ ตัวเจ็บตัวแบนก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน ตัวเจ็บก็ไล่ตั้งแต่วาราน วานบิสก้า แวนดอนวิลเลียม แล้วก็ตุนเซเบ้นะลงสนามไม่ได้นะ นี่คือกองหลังทั้งหมดเลยนะ 4 ตัวนี้ แล้วก็เดียโก้ดาโลก็ลงสนามไม่ได้เหมือนกันเนื่องจากโดนแบน ส่วนที่ยังต้องเช็คฟิตก็จะมีแอนโทนีกับเจดอนซานโชก็ทั้งหน้าทั้งกลางทั้งหลังเลยนะแมนยูก็ถือว่ามีตัวเจ็บค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวไปดู 11 ตัวผู้เล่นตัวจริงกัน เริ่มทางฝั่งเจ้าบ้านก่อน เจ้าบ้าน 4-2-3-1 นะโกเป็นแบรนเลโนเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นทิมรีม แล้วก็ดียอฟนะ ทางฝั่งซ้ายเป็นโรบินสัน ทางฝั่งขวาได้คอร์โดบาลีดหายเจ็บกลับมาเนาะ มิดฟิลด์ตัวรับ 2 ตัวใช้เป็นปาลินยากับชาโลบานะ มิดฟิลด์ตัวรุกกำลังเล่นได้ดีเลย 3 ตัวนี้ วิลเลียน เปเรล่า แล้วก็วิลสันนะ ข้างหน้าวันนี้ต้องใช้วินิซิอุสลงมาแทนมิโตวิชที่เจ็บไป ส่วนทางฝั่งแมนยู 4-2-3-1 เหมือนกันนะ โกเป็น DKR เซนเตอร์แบ็ก2ตัวต้องใช้แฮร์รี่แม็กควายลงมานะ ยืนคู่กับมาร์ติเนสนะ โดยโยกทางลินเดเลฟนะ ไปเล่นแบ็กขวาแทนดาโลนะ ทางฝั่งซ้ายใช้ลุคชอ มิดฟิลด์ตัวรับ 2 ตัวเป็นอิลิกเซนแล้วก็กาเซมิโลนะ ตัวรุก 3 ตัวเป็นกานาโช บูโน่เฟอร์นันเดส แล้วก็มาคัสแรดฟอร์ด หน้าเป้าเป็นแอนโทนีมาร์ซิยาว นี่คือ 11 ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทีมเยือนแมนยูต่ออยู่ครึ่งลูกนะ สกอร์สูงต่ำอยู่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 จากข้อมูลทั้งหมดเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper มองไปทางเจ้าบ้านฟูแล่มนะ ราคาครึ่งลูกเนี่ยมุมเสมอก็น่าจะเปิดกว้างสำหรับคู่นี้โดยเฉพาะฟูแล่มเล่นในบ้านค่อนข้างดีนะ ต่อให้วันนี้ไม่มีมิโตวิชแต่ว่าแนวรุก 3 ตัวก็ยังน่ากลัวอยู่นะ ทั้งเปเรล่าวิลเลียมแล้วก็วิลสันนะ ข้างหน้าเป้าใช้วินิซิอุสก็น่าจะทดแทนมิโตวิชได้แหละ คุณภาพอาจจะไม่ถึงแต่ว่าคิดว่าน่าจะทดแทนก็ได้ แล้วอย่างแมนยูเวลาออกนอกบ้านนี่ไม่ค่อยดีนะ นัดล่าสุดไปเจอแอสตันวิลล่าก็โดนไป3-1 แมนยูเล่นดีจริงๆ เวลาเล่นในบ้านนะ แต่ว่าเวลาไปเยือนนี่ไม่ค่อยดีเลย แล้วอีกอย่างเหมือนคู่เมื่อคืนเลย คู่นี้ทางแมนยูเนี่ยจะมีตัวสตาร์ดังที่ไปบอลโลกมากกว่านะ ก็คือสตาร์บอลโลกเนี่ยผมมองว่านัดนี้เป็นนัดสุดท้ายก่อนที่จะไปเตะบอลโลกเนาะ ก็น่าจะต้อง ถนอมเนื้อถนอมตัวหน่อยนะ เพราะว่าโอ้โหบอลโลกมัน 4 ปีมีครั้งถ้าเจ็บไปทีนี่ก็อดไปอีกยาวเลยนะ ก็น่าจะเล่นแบบถนอมเนื้อถนอมตัวนะ ผิดกับทางฝั่งฟูแล่มนะ ฟูแล่มแทบจะไม่มีตัวติดทีมชาติเลยนะ เลโน่ก็หลุดนะ ไอ้ทางวิลเลียมก็ไม่ได้ไป ที่นึกออกตอนนี้ก็จะมีปาลินญาเนาะที่ได้ไปกับทางโปรตุเกสนอกนั้นก็ไม่มีใครได้ไปนะ ชาโลบา วินิซิอุส เปเรล่านี่ก็ไม่ได้ไป ส่วนทางฝั่งแมนยูนี่โอ้โหได้ไปบอลโลกกันเกือบหมดนะ ลินเดเลิฟ แม็กควาย มาร์ติเนส ลุคชอ โรนัลโด บูโน่ แรดฟอร์ด กาเซมิโล อีลิกเซน เอ่ยชื่อมานี่ได้ไปหมดเลยนะ ก็ถือว่าก็ต้องเก็บเนื้อเก็บตัวกันหน่อยนะ วันนี้มุมเสมอน่าจะกว้างเลยแล้วฟูแล่มเล่นในบ้านค่อนข้างดีนะ วันนี้ไม่กลัวละนะ ฟูแล่มเจอทีมใหญ่มาก็ไม่กลัวนะ นัดที่แล้วไปเยือนแมนซีก็ยังแพ้แบบฉิวเฉียด2-1นะ วันนี้เล่นในบ้านด้วยนะ เจอกับแมนยูที่ฟอร์มทีมเยือนไม่ค่อยดี แล้วก็ต้องเล่นแบบถนอมเนื้อถนอมตัวนะ อย่างที่บอกนะ มัน อาจจะดูเหมือนไม่มีเหตุผลนะแต่ผมว่ามันมีเหตุผลละนะว่าต้องถนอมเนื้อถนอมตัวโอ้โหมาเจ็บนัดสุดท้ายก่อนไปบอลโลกนี่ เรียกว่าเศร้าเลยนะผมว่าน่าจะเล่นพอประคองประคองสำหรับแมนยูนะเสมอนัดนี้ก็ไม่เสียหายเนาะวันนี้ราคาแมนยูต่อครึ่งลูกมุมเสมอผมคิดว่ากว้างนะมุมชนะฟูแล่มผมก็คิดว่ามีนะวันนี้ซื้อ2มุมดีกว่านะมุมชนะของฟูแล่มแล้วก็มุมเสมอของทางทั้งคู่นี้นะวันนี้ทางแมนยูทีมเยือนมาต่ออยู่ครึ่งลูกผมให้เลือกลองไปทางฟูแล่มเจ้าบ้าน สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยเนาะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะหรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง3แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ